ดีค่ะ น้องกิ๊กนะคะอ่าเป็นวิศวกรแล้วก็เป็น trader เทรด Forex อยู่ค่ะ ทำไมถึงมาลงใช่ไหมคะ มีโอกาสได้ได้พบเจอกับพี่พอแล้วก็เอ่อได้เห็นพี่พอในการ present แล้วก็สอนทำให้กิ๊กสนใจในตัวพี่พอแล้วก็อยากรู้ว่า เอ้ย ถ้าเกิดเราได้มาคุยกับพี่พอ พี่พอจะแกะอะไรเราได้บ้างนะ แล้วก็ branding ชัดเจนขึ้นหรือเปล่า พอเราได้ coaching หรือว่าได้แบบคุยกันแล้วเนี่ย เหมือนเรามองเห็นตัวเองในมุมที่ไม่ได้มองหรือว่าเรามองข้ามไปมากกว่าทำให้ชัดขึ้นนี่พูดไปยังขนลุกไปเลยนะคะ ให้เราทำลายกำแพงที่เรามองว่ามันเป็นไปไม่ได้กลายเป็นแบบว่าเฮ้ยต้องทำสิแล้วก็ตัดสายสะดือให้น้องกิ๊กด้วยอะค่ะ ก็คือหมายความว่าเออเอานี้ไปใช้แล้วพี่พอก็ช่วยคิดให้ค่ะ ฝากเชิญชวนทุกคนนะคะ การที่ได้เข้ามาคุยกับพี่พอเนี่ยมันเป็นโอกาสที่แบบหาได้ยาก เชื่อว่าถ้าเกิดใครได้เข้ามาคุยแล้วก็เข้ามาแบบสัมผัสนะคะ จะทำให้ตัวเองเนี่ยพัฒนาแล้วก็มองเห็นในสิ่งที่ตัวเองมองไม่เห็นหรืออาจจะขัดในใจอยู่ว่ามันใช่หรือไม่ใช่พี่พอจะมาช่วยตอบคำถาม แล้วก็ช่วยแนะนำเราได้แน่นอนค่ะ